สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับวันที่ 30 เมษายน 2565 ประธานาธิบดีโจโควิโดโดได้แถลงข่าวเนี่ยนะครับว่าเขาได้เชิญประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนเป็นหนึ่งในแขกพิเศษเข้าร่วมการประชุมสุดยอดผู้นำกลุ่มประเทศเศรษฐกิจขนาดใหญ่หรือว่า G20 ที่เกาะบาหลีระหว่างวันที่ 15-16 พฤศจิกายน 2565 ส่งสัญญาณประนีประนอมกับตะวันตกท่ามกลางแรงกดดันอย่างหนักจากทางด้านสหรัฐอย่างไรก็ตามเนี่ยผู้นำอินโดนีเซียยืนยันความเป็นกลางและก็กล่าวว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซียนั้นก็จะเข้าร่วมการประชุมครั้งนี้ด้วยตัวเองเช่นกันในฐานะหนึ่งในสมาชิกของกลุ่ม G20 ขณะที่ทางเจนซากี้โฆษกหญิงทำเนียบขาวก็บอกว่าสหรัฐมีความยินดีที่อินโดนีเซียนั้นได้เชิญผู้นำยูเครนเข้าร่วมการประชุมกลุ่ม G20 แต่ในเวลาเดียวกันรัฐบาลสหรัฐนั้นคัดค้านอย่างเปิดเผยต่อการที่รัฐบาลของอินโดนีเซียตอบรับการเข้าร่วมประชุมของผู้นำรัสเซียแต่ทางด้านเจนซากี้ไม่ได้กล่าวอย่างชัดเจนว่าทางด้านประธานาธิบดีโจไบเดนนั้นจะเข้าร่วมการประชุมดังกล่าวด้วยหรือไม่ ทางด้านโจโควิโดโดนั้นเนี่ยก็บอกด้วยนะครับบอกว่าโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้หยิบยกประเด็นเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการที่จะให้อินโดนีเซียนั้นมอบการสนับสนุนด้านอาวุธแก่ยูเครนด้วยแต่ทว่าผู้นำอินโดนีเซียปฏิเสธตอบรับเนื่องจากว่าขัดแย้งกับหลักการพื้นฐานด้านนโยบายต่างประเทศของรัฐบาลอินโดนีเซียที่ต้องรักษาจุดยืนเป็นกลางแต่ทางด้านโจโกวิโดโดก็บอกว่าอินโดนีเซียนั้นจะมอบความช่วยเหลืออย่างเหมาะสมตามหลักมนุษยธรรมให้แก่ผู้ลี้ภัยชาวยูเครนพร้อมทั้งเน้นว่าอินโดนีเซียนั้นต้องการให้กลุ่ม G20 สามัคคีและไม่มีรอยร้าวระหว่างกันด้วย ในเวลานี้เนี่ยครับทางด้านอินโดนีเซียนั้นเนี่ยกำลังให้การต้อนรับผู้นำของญี่ปุ่นนะครับที่เดินทางมาเยือนอินโดนีเซียนั่นก็คือทางด้านฟูมิโอคิชิดะ ซึ่งอินโดนีเซียเป็นจุดหมายแรกของผู้นำญี่ปุ่นในการเดินสายเยือนประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ต่อจากนั้นก็จะเดินทางไปเยือนเวียดนามแล้วก็เดินทางเยือนประเทศไทย นอกเหนือจากการแสวงหาช่องทางเพิ่มเติมเพื่อยกระดับความร่วมมือแต่ละประเทศอีกหนึ่งเป้าหมายของทางด้านฟูมิโอคิชิดะในการเดินทางเยือนทั้ง3ประเทศในครั้งนี้ก็คือการที่จะหารือโน้มน้าวให้อินโดนีเซียเวียดนามและก็ไทยแสดงท่าทีอย่างชัดเจนเกี่ยวกับสงครามในยูเครนโดยที่ผู้นำญี่ปุ่นบอกว่ารัฐบาลญี่ปุ่นนั้นยึดมั่นต่อการหยุดยิงและการที่คู่กรณีร่วมกันเจรจาบนแนวทางสันติวิธีเท่านั้น ทางด้านโจโกวิโดโดซึ่งทำหน้าที่ประธานกลุ่มประเทศเศรษฐกิจขนาดใหญ่ G20 ประจำปีนี้เรียกร้องรัสเซียและก็ยูเครนนั้นเนี่ยยุติการสู้รบพร้อมทั้งยืนยันการเชิญทั้งประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียซึ่งเป็นสมาชิกของ G20 อยู่แล้วและทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนในฐานะแขกพิเศษให้เข้าร่วมการประชุมสุดยอดที่เกาะบาหลีระหว่างวันที่ 15-16 พฤศจิกายนนี้แม้สหรัฐไม่พอใจที่ทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนั้นได้รับเชิญก็ตามครับ